วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าการขุดล้อมต้นไม้มีขั้นตอนและวิธีการขุดล้อมยังไงบ้างครับผม อ่าครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่โก้นะครับพี่โก้เป็นผู้รับเหมา ที่จะมาขุดล้อมต้นไม้ใน Vayo Farm ของเราครับผมพี่โก้ครับผมอยากให้พี่โก้อธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการขุดไม้ล้อมนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าครับผมคือขั้นตอนการขุดไม้ล้อมนะครับคือตอนแรก ถ้า เราไม่รีบ
ครับ
เราก็สามารถใช้คนในการเปิดหน้าดิน
อ่าครับ
อ่าเปิดหน้าดินแล้วก็เว้นราก คือในการขุดฤดูนี้ต้นไม้มันอยู่ในการพักตัวคือเราสามารถขุดสดได้เลยแต่ถ้าเหมือนว่ามันอยู่ใน ช่วงฤดูฝนฤดูอะไรเนี่ย
ครับ
บางคนเขาก็อาจจะไม่ขุดเขาอาจจะบอนเตือนทิ้งไว้
อ๋อโอเค
อ่าใช่ครับ
แต่ที่เราทำตอนนี้คือเราสามารถขุดสดได้เลย
ใช่เพราะว่าก็แล้วแต่สถานที่กัน
ครับ ครับ
พอเราพร้อมเราก็สามารถย้ายมาขุดสดได้เลย
ครับ
ขุดสดแล้วก็แต่งกิ่งคือแต่งเอาใบออกให้ได้มากที่สุดเพื่อลดการคายน้ำเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนแต่ดีตรงที่ว่าตอนนี้มันมีฝนให้เราบ้าง
อ่าครับ
อ่า
ถือว่าโชคดี
ถือว่าโชคดีไป
ครับผม
คือเราไม่ต้องรดน้ำเยอะ
ครับ
อ่าแล้วก็เหมือนตอนนี้ที่กำลังปลูกอยู่ทำไม
อ่า
บริเวณนี้ไม่ไม่ขุดหลุมเพราะว่า มันจะมีระดับดินก็คือระดับเนี้ย
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราขุดหลุมลงไปอีก พอเขาถมอ่ะ มันก็ยิ่งถมลึก
อ่า ก็ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเราขุดขุดหลุมลงไป
อ่า
แล้วเวลาผู้รับเหมาเขาปรับที่เนี่ยก็คือมันจะทำให้ต้นไม้แบบเหมือนฝังลึกเกินไป
ต่ำ อ่าใช่ครับอากาศ
ฝังลึกเกินไป
อากาศจะลงไม่ถึงรากรากจะไม่มีอากาศ
อ่าครับ
อ่าคือถ้าสมมติว่าในกรณีถ้าเราแก้ปัญหาถ้าเราปลูกไปแล้วเราฝังแต่เขามาถมทีหลังคือการแก้ปัญหาก็คือการเปิด
ครับ
เปิดข้างบน
อ๋อครับ
แล้วก็ใช้หิน
ใช้หินอ๋อครับผม
อ่าหินก่อสร้างหินสามสี่เนี่ยหินสามทับสี่นะครับ
ครับ ครับ
อ่าใส่ลงไปแล้วก็ทรายกลบ
ครับ
เพื่อให้น้ำและอากาศลงไปถึงราก
อ่าครับผม
ถ้าไม่งั้นตาย
อ่าอ่าแล้วจากประสบการณ์ที่พี่โก้ขุดไม้ล้อมมาเนี่ยอุปสรรคหลักๆเลยพี่ส่วนมากเป็นประมาณไหนครับ
เจอดินทราย
ดินทราย
ถ้าเราไม่ได้ห่อหุ้มถ้าเราเจอดินทรายตุ้มจะแตก
ครับ
จะ
อ๋อ
ร่วงหมดเลยดินจะไม่เหลือเลย
ไม่เหลือดินเดิมไม่เหลือดินเดิมอ๋อ
ใช่ครับมันจะเหลือแต่รากมาโขนมาเลย
ครับ ก็คือเป็นอุปสรรคนะ
อ่าใช่ครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดใน Vayo Farm ของเราเนี่ยอันเนี้ยถือว่าดีไหมครับพี่ดิน็
ก ถามว่าดีไหมก็คือยังโอเคในระดับหนึ่งเพราะข้างล่างจะเป็นดินทรายเหมือนเราดูที่เขาขุดสระ
ครับ อ่าครับที่เขาขุดสารนะ
พอข้างล่างจะเป็นดินทรายแต่เหมือนเราขุดต้นเนี้ย
ครับผม
รากมันจะไม่ลึกไงครับมันจะลงอยู่ประมาณแค่สามสิบเซนเองรากพอเหมือนว่าเวลาเรายกขึ้นมาพอยกมาถึงเราก็เจอแต่รากเฉพาะข้างบนพอไปข้างล่างไม่มีอะไรเลย
ครับ อ่า ครับ
อ่า
ครับผม
ก็คือรากคือไม้ชนิดนี้คือรากอยู่ผิวดิน
ครับ
รากไม่ลึก อ่าแล้วก็เป็นไม้ที่ขุดง่าย
ครับผม ครับ ครับพี่โก้อันนี้เป็นขั้นตอนในการขุดล้อมใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับนี่ก็คือเราเปิดกับรถแบ็คโฮแต่เราเปิดให้ไกลจากโคนต้นเพื่อที่จะให้มันกระทบกระเทือนรากน้อยที่สุดถ้าสมมติว่าเราขุดเจอรากเราก็คือเราต้องหยุดเราต้องใช้เลื่อยหรือว่าใช้อะไรตัดรากให้เสร็จก่อน
อ่าอันนี้ ครับ ครับ อ๋อถ้าเกิดว่าขุดเลยก็คือเหมือนกับมือแมคโครจะไป
ไปดึงแล้วก็ราก
ทำให้มันช้ำนะครับ
ใช่ใช่คือมันมันไม่ช้ำเฉพาะรากครับเพราะว่าพอมันดึงปุ๊บอ่ะมันจะดึงฉีกมาถึงลำต้นเลย
อ๋อครับ
อ่าคือเราต้องดูเวลาเออมันดึงแล้วเราเราก็ต้องหยุดไว้
ครับ แสดงว่าขั้นตอนในการขุดนี้ก็ต้องระวังนิดนึง
แล้วก็ ใช่ครับใช่
ถ้าเจอรากก็ต้องใช้เลื่อยไม่ก็ใช้มีดใช้พร้า
ใช่ครับแต่ถ้ารากเส้นเล็กไม่เป็นไรแต่ถ้ารากเส้นใหญ่ขึ้นมาคือต้องหยุดก่อน
อ๋อครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการย้ายใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อันนี้เรา
นี่คือเราแต่ง
อันนี้เราขุดสดเลยนะครับเราเราไม่ได้ห่อกันถ้าเกิดห่อก็ต้องมีการห่อกันอ่า
อ่า ใช่คือคือเรา ใช่ครับก็คือเราขุดสด
ขุดสด
แล้วเราไปปลูกเลย
ปลูกเลยครับผม
ครับ